สององค์ก็คือหลวงพ่อชำนาญวัดชินวราราม กับพระ นะครูบาอริยชาติอริยจิตโต บางท่านบอกอาจจะมีความแตกต่าง เพราะว่าวัดครูบาอริยชาติโอ้โหท่านพัฒนาไปเยอะแยะมากมาย นะ วัด นะวัดชินพัฒนาอย่างไร อย่าลืมนะครับว่า ถ้าเรื่องของนะการเป็นเกจิผมว่า ก็ไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งสองคนทั้งสองท่านแต่ว่าครูบาอริยชาติเนี่ยนะมานานกว่า นะนานกว่านะหลวงพ่อชำนาญ แต่ถ้าดูนะดูวัด นะดูความเป็นเกจิแล้วเนี่ย นะครูบาอริยชาติก็เป็นเจ้าคุณ หลวงพ่อชำนาญก็เป็นเจ้าคุณ ครูบาอริยชาติวัดลาด แต่หลวงพ่อชำนาญวัดหลวง แต่ศิษย์เนี่ยผมบอกเลยนะ ครูบาอริยชาติเนี่ยไม่ธรรมดา ลูกศิษย์หนาแน่นมาก ของหลวงพ่อชำนาญก็ไม่ธรรมดาลูกศิษย์ชาวต่างประเทศเยอะเหมือนกัน คู่นี้ก็น่าสนใจ น่าสนใจครับนั้นผมบอกว่าผมเอาพระเกจิมาพูดเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมมานั่งเทียน ไม่ได้ผมนะจับว่าโอ้วัดนี้มีบุญคุณกับผมเกจินี้มีบุญคุณกับผมผมถึงมาเชียร์มาพูดผมเอาเนื้อเนื้อน้ำน้ำไม่เอาฮะ เอาเนื้อเนื้อมาคุยคนที่ติดตามผมเขาจะมั่นใจว่าเออนี่ของจริง ไม่ใช่เอาของปั่นของปั้นมาคุยกันฮะ ท่านไปสัมผัสเองได้เลย อันนี้ผมเอาอายุ นะที่ไม่ต่างกันมากนะครับเอาวัยที่อยู่ในวัยที่ไม่ต่างกันมากนะท่านอาจจะเอาองค์อื่นมาเทียบเคียง อันนั้นเนี่ยอายุเขาต่างมาเทียบลำบาก นะอย่างเอาเกจิที่อายุมาก นะ70 80นะเอามาเทียบอันนั้นต่างไปอันนั้นเดี๋ยวมีในวัยนะในวัยเทียบเคียงเดี๋ยวผมจะเทียบเคียงให้ นะตรงนี้เนี่ยผมเทียบเคียงเพราะว่านะท่านไม่ต่างกันมากไง ไม่ต่างกันมากแล้วก็เป็นเกจิที่อยู่ในนะในกระแสนะในปัจจุบันผมเชื่อนะครับ ถ้ามีวิธีหนึ่งเนี่ยอยากจะนิมนต์เกจิทั้งสี่รูปเนี่ยนะครับ ผมบอกตอนนี้นะชั่วโมงนี้นะถ้าเป็นผมนะ ผมบอกว่าผมจะนิมนต์อาจารย์เหล็ก ถ้าจะเอาเกจิหนุ่มนะ ผมจะนิมนต์อาจารย์ต้อม ผมจะนิมนต์หลวงพ่อชำนาญ ผมจะนิมนต์ครูบาอริยชาติอริยจิตโต ผมยึดสี่รูปนี้ไว้ก่อน พอเวลามานั่งเนี่ยผมเชื่อ นะนั่งปกพร้อมกันเนี่ย ภาพออกมาเนี่ยโอ้โห หลวงพ่อชำนาญนี่ผมเห็นอยู่ครั้งหนึ่งฮะ ท่านนั่งสมาธิ นั่งอธิษฐานจิตอยู่ นะมี ลูกศิษย์ นะเอาวัตถุมงคลไปให้ท่านเพื่อจะให้ท่านเจิม ในขณะที่ท่านนั่งปก สะกิดยังไงท่านก็ไม่ออกจากสมาธิฮะ เรียกยังไงท่านก็ไม่ออกสะกิดยังไงท่านก็ไม่ออกนะครับ นะท่านอยู่ในสมาธิอย่างนั้นเลยนะครับหลวงพ่อชำนาญเนี่ย ผมบอกว่าถ้าท่านอยู่ในสมาธิก็คืออยู่ในสมาธิ เราจะเห็นนะครับว่านี่นะนี่เกจิที่ถ้าผมเอาแบบที่มีกำลังแข็งแรงนะกำลังแข็งแรงผมว่าถ้ามานั่งปกกันอย่างเนี้ยถ้าจะเอาเกจิอายุมากๆนะแล้วก็มานั่งปกกับเกจิแบบนี้แล้วก็จะมาเทียบเคียงกันเนี่ยผมว่านะมันก็ลำบากนะ เพราะว่าเกจิอายุมากๆเนี่ยท่านมีความอ่อนล้าอยู่ ท่านมีความอ่อนล้าอยู่นะครับด้วยสังขารของท่าน นะมันมีความอ่อนล้าอยู่อาจจะนั่งไม่ตรงอาจจะนั่งอะไรยังไงเนี่ยนะครับนะมันมีแล้วท่านจะมาเทียบเคียงอย่างนี้มันก็ไม่ได้ นะเพราะว่าเกจิในระดับเนี้ยเขาบอกว่า นะแค่นั่งสมาธิแป๊บเดียวเนี่ย นะก็พุทธคุณก็แล่นแล้ว นะพุทธคุณก็แล่นแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปนั่ง แต่ว่าพระเกจิรุ่นนะรุ่นใหม่ๆเนี่ยท่านนั่งเนี่ยท่านบริกรรมคาถาตลอดนะ ท่านบริกรรมของท่านตลอดแล้วท่านมีคาถาของท่านที่จะไปจบตอนไหนอะไรยังไงอยู่ในใจท่านนะไม่รู้อะ ท่านไม่ใช่ว่านั่งอธิษฐานจิตแล้วจบนะ ท่านนั่งแล้วท่านก็ท่องคาถาของท่านอยู่ใน นะในสมาธิท่านนะ สมาธิท่านตลอด แล้วก็นั่งนะได้นิ่งมาก นะรุ่นใหม่ที่นั่งนิ่งอีกองค์หนึ่งนะก็ถือว่าใช้ได้นะ พระอาจารย์แจ้ นะพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์ อันนี้ก็ถือว่านะเป็นพระหนุ่ม แล้วก็สามารถที่จะนั่งได้นิ่ง นะมีสมาธิ นี่ก็อีกรูปหนึ่งนะ ถ้าบอกว่าจะเอา5รูปเนี่ยที่เป็นพระหนุ่มเนี่ยผมบอกว่าชุดเนี้ยนะเอาอาจารย์แจ้เข้ามาด้วย นะเอาอาจารย์แจ้เข้ามาด้วย เพราะอย่าลืมนะครับว่า ในเกจิที่ผมเอ่ยมาเนี่ยนะครับ ถ้าในออนไลน์ก็มีคนติดตามเยอะ แล้วถ้าเป็นศิษย์ชาวต่างประเทศผมคิดว่านะทุกท่านมีศิษย์ชาวต่างประเทศอยู่ นะตรงนี้สามารถที่จะดึงดูดความสนใจของนักสะสมได้ในระดับหนึ่ง นะในระดับหนึ่งมาเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ครับ ทุกวงการเขาขับเคลื่อนด้วยออนไลน์นะ นั้นการขับเคลื่อนด้วยออนไลน์เนี่ยมันมีบวกและลบมันอยู่ที่คนอธิบายความ มันอยู่ที่คนอธิบายความ แล้วก็อยู่ที่ภาพที่สื่อสารออกมาฮะ ภาพเป็นได้ทั้งบวกและลบ ถ้าท่านจะเอาภาพบวก วิดีโอบวกท่านก็ถ่ายสิ่งที่บวก ท่านจะเอาวิดีโอที่ลบท่านก็ถ่ายจุดที่ลบมันก็มีฮะ จุดที่อยากจะเอาไปวิพากษ์วิจารณ์จุดที่ ผมเห็นหลายจุดที่ท่านเอาไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับ หลายจุด นะเพราะว่าอะไร เพราะว่าท่านไม่ชื่นชอบ ท่านไม่ชอบใจนะท่านก็เอาจุดที่เป็นจุดนะที่คนทั่วไปอาจจะคล้อยตามท่านเวลาท่านวิพากษ์วิจารณ์ผมเห็น นะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับออนไลน์นำด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์นะ แล้วถ้าวิพากษ์วิจารณ์พระที่มีคนติดตามเยอะๆมีลูกศิษย์เยอะมีความดีเยอะๆนะวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบคนให้ความสนใจเยอะ เพราะจะรู้ว่าท่านมีความเสียหายยังไงนะคนจะสนใจเยอะเรตติ้งจะขึ้น นั้นเราจะเห็นนะครับว่านะบางคนเปิดออนไลน์มาเพื่อจะวิพากษ์วิจารณ์สิ่งดีๆเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยดูดีกว่า แปลกไหม เขาไม่ไปวิจารณ์สิ่งแย่ๆนะแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยคนเราเนี่ยนะฮะ ต้องไปวิจารณ์ในสิ่งที่มันแย่ๆนะ ไอ้นั่นแย่ไอ้นี่แย่เขาจะได้ปรับปรุงพัฒนาแต่ว่าการวิจารณ์สิ่งที่แย่ๆเนี่ย นะมันคนไม่ค่อยสนใจแต่วิจารณ์สิ่งที่ดีๆเนี่ยเพื่อจะให้ดูแย่เนี่ยคนจะสนใจเยอะ มันก็เลยจะมีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเข้ามาอะไรแบบเนี้ยนั้นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ดัง และท่านจะเห็นในออนไลน์คนดังเนี่ย นะแบบหลุดโลกอ่ะเยอะ นะพูดจาหยาบคายแต่งตัวนะครับนะอากัปกิริยานะดูแล้วไม่เหมือนคนธรรมดาน่าจะเป็นคนพิเศษอะ ดังหมดเลย ท่านไปดูเนี่ยคนพิเศษนะไม่เหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปฮะแล้วคนธรรมดาทั่วไปก็ทำแบบเขาไม่ได้ด้วย นะถ้าทำแบบเขาได้ก็ดังอ่ะแต่ก็ทำแบบเขาไม่ได้ไง นะอย่างเนี้ยมันกลายเป็นคนพิเศษ นั้นวงการพระเนี่ยนะครับตอนนี้นะเรามาดูนะหลายองค์น่าสนใจ